มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ มาดูตำแหน่งจุดอ่อน ไพ่ขึ้นเป็นพญามารนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ตัวของคุณเนี่ยต้องระวังคือความกลัวนี่แหละนะ คือมันมีในเรื่องของโอกาสต่างๆที่เข้ามา ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำได้หรือเปล่านะ มันยิ่งใหญ่เกินไปหรือเปล่า ความรู้ความสามารถของตัวคุณอ่ะโอเคก็มีแต่ก็กลัวว่าจะทำไม่ได้หรือเปล่านะ กลัวว่าจะเป็นสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งนี้ การเข้าหาผู้คนนะมีแต่ความกลัว บางครั้งก็มีโอกาสที่จะแพนิคเกินไปนะ ทุกสิ่งอย่างมันก็ต้องกลับมาดูถึงตัวเองนะ กลับมาสร้างความมั่นใจในตัวเองนะ การที่คุณอยากได้ความมั่นใจนะ คุณก็ลองที่จะเข้าหาผู้คนดูนะ ไพ่ขึ้นตัวตนของตัวคุณเนี่ยคือการเข้าหาสังคมเข้าหาผู้คนแล้วมันจะเกิดความสุข แล้วจะเกิดความมั่นใจมากขึ้น หรือมีคนหรือใครสักคนเนี่ยบอกว่าคุณทำได้ มีใครสักคนบอกคุณว่าคุณมั่นใจเข้าไว้นะ มันเกิดจากพลังใจ มันเกิดจากกำลังใจจากคนรอบข้าง หรือคนในครอบครัว ทำให้คุณเกิดความมั่นใจในการทำงานในการสร้างความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับ มาดูตำแหน่ง อุปสรรคสิ อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอสรพิษนะ อุปสรรคมาจากคนเหมือนกัน เออการเข้าหาคนแต่ก็ระวังเรื่องคนเหมือนกันนะ การที่คุณจะพบปะผู้คนไม่ใช่ว่าคนบนโลกใบนี้จะดีหมดทุกคนถูกไหมดังนั้นคุณเลือกสรรคนที่ดีต่อคุณจริงๆนะ หรือคนที่ไว้ใจได้จริงๆเป็นมิตรของคุณจริงๆไม่ใช่มิจฉาชีพนะ อ่าดังนั้น การเข้าหาคนในห้องช่วงนี้ก็เลือกนิดนึงนะ ยิ่งถ้าหากคุณเข้าหาสังคมไปที่ไม่ดูตามมาตาเรือเลยนะ เออ เชื่อเขาไปหมด เออ ใครว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ ก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะมันจะทำให้คุณเสียเงิน เสียทอง สูญเสียทรัพย์สินต่างๆ เออ หรือว่าทำให้คุณเสียเวลา เสียโอกาสในเรื่องของงานได้ด้วย แต่ต้องระวังให้ดีเหมือนกันในเรื่องของผู้คนที่ไม่ค่อยคิดดีกับคุณเท่าไหร่นะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับ จะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับ ชี้แนะแนวทางไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นเป็นพระอุปคุตนะครับ ให้คุณลองไปไหว้พระอุปคุตขอพรนะ ให้คุณไปไหว้พระอุปคุตนะครับ ขอพรท่านนะ ที่ เชียงใหม่ก็ได้นะ เออ วัดพระอุปคุตนะครับ ให้คุณไป อธิษฐานจิตถึงท่าน ให้ท่านปกปักรักษานะครับ ให้ท่านประทานพร และยิ่งถ้าหากตัวคุณนะครับ ยิ่งถ้าหากตัวคุณเนี่ยมีความปรารถนานะ อยากได้ทรัพย์ อยากจะได้เงินได้ทอง อยากได้ความมั่นคงในชีวิต อยากได้โชคลาภ อยากได้ความปลอดภัยนะ กับการดำเนินชีวิต ไม่มี ไม่มีแบบ ความกลัวว่าจะไม่มี หรือมีความอดอยาก มีความอดอยาก มีความเศร้าโศกในเรื่องของการที่ไม่ได้เงินไม่ได้ทอง ไม่ได้รับโอกาสเนี่ย คุณได้รับ คุณไปขอพรเลยนะ กับพระอุปคุตท่านจะคอยให้คุณมีกินมีใช้มีอยู่มีเงินมีทองมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นมะเสงนะ การที่คุณต้องระมัดระวังตัวนะ เนี่ยไพ่ขึ้นตรงกับ อุปสรรคพอดีนะเป็นงูเหมือนกันเลยนะเออในเรื่องของคนนี่แหละที่ต้องระวัง ในเรื่องของคนที่มาหาผลประโยชน์ของคุณเห็นว่าคุณมีความรู้เห็นว่าคุณมีความสามารถนะครับพยายามที่จะเข้าหาคุณพยายามที่ทำดีกับคุณในช่วงแรกแต่ก็ต้องระวังที่เขาจะมาหาประโยชน์ผลประโยชน์บางอย่างทำให้คุณเสียเครดิตคุณเสียโอกาสนะหรือว่าคุณรู้สึกเสียใจมากกว่าต้องไว้ใจคนไปแล้วแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแย่กับคนนั้นไปเลยนั้นก็เลือกที่จะคบคนในห้องช่วงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของไหว้พระสวดมนต์ถวายผลไม้นะครับในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์ก็เป็นจุดที่ดีเหมือนกันนะสำหรับการปรับใจเวลาเจอใครเวลาเข้าหาสังคมบางครั้งมันเจอคนที่ไม่ถูกใจคุณบ้างหรือบางครั้งในเรื่องของความสุขในการดำเนินชีวิตมันเจอเรื่องร้ายๆเจอเรื่องไม่ดีมาสร้างความมั่นใจจากการสวดมนต์สร้างความมั่นใจจากการทำสมาธิทำสมาธินี่แหละจะเป็นจุดทำให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้นรวมไปถึงการถวายผลไม้นะคุณลองไปถวายกับพระอุปคุตก็ได้นะเราไปวัดพระอุปคุตแล้วก็เอาผลไม้ไปถวายนะครับหรือคุณไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยก็ได้นะเออเสริมอีกหนึ่งอย่างนั้นที่ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วแรงปรารถนาเนี่ยมากับท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับคุณสามารถจะไปไหว้ที่วัดจุฬามณีก็ได้ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วก็เอาถวาย ผลไม้ให้กับท่านนะครับให้ท่านเนี่ยปกปักรักษาให้คุณสมปรารถนานะในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองโชคลาภก็จะอุดมสมบูรณ์ได้รับพรด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของเลขมงคลที่จะเสริมวาสนาของคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขหกนะครับ ไพ่ขึ้นเลขสามนะครับเลขหกเสริมในเรื่องของความสุขนะ เลขสามเสริมในเรื่องของความมั่นคงนะครับแล้วเนี่ยในเรื่องของเลขหกเลขสามเสริมในเรื่องของพลังงานของโชคที่มากับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะสนับสนุนได้รับความเมตตานะเพราะคุณเนี่ยมีพลังงานที่มีความสุขคุณมีความอดทนผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยเมตตาคุณมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยให้คุณนำเลขหกเลขสามทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดกระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงของตัวคุณในเดือนมกราคมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูที่ว่าไพ่ขลักนะครับจะเตือนอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นเหนี่ยวรั้งนะครับอยากให้ความรักในอดีตมาเหนี่ยวรั้งจิตใจตัวคุณนะอยากให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตัดสินแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาตัดสินว่าความในอนาคตของคุณเนี่ยมันต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับทุกๆอย่างคุณเองมีศักยภาพมากพอที่จะเจอรัก ดีๆรักแท้รักที่ดีต่อหัวใจของตัวคุณรักที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขไปได้ทุกๆวันนะอย่า ตัดสินเร็วเกินไปทุกอย่างนะต้องรู้จักตัวตนของตัวคุณแล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึกของตัวคุณให้มากๆและคุณจะมีความรักที่ดีได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยานะครับจะบอกอะไรคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางพันไพ่สิทธิกิริยา ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับในห้วงช่วงนี้นะในเรื่องของการเสริมดวงชะตาของตัวคุณจากการที่คุณเนี่ย ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าการอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บ้านที่คุณพักอาศัยอยู่เพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณดีขึ้นรวมไปถึงการที่คุณหลับนอนนะพักผ่อนอยู่บ้านหลับก็สบายตื่นก็สบายและมีพลังงาน energy ที่ดียิ่งขึ้นจากการที่คุณอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ทำให้คุณมีพลังงานที่จะ ออกไปพบเจอความรักดีๆออกไปพบเจอสิ่งดีที่จะบังเกิดขึ้นในปัจจุบันถึงอนาคตด้วยเช่นกันนะครับต่อมาให้ขึ้นในเรื่องของท้าววิรูปักษ์นะการที่คุณขอพรกับ พญานาคเพื่อขอพรความรักที่สมหวังมากขึ้นนะเพื่อจะพบเจอความรักหรือคู่แท้ได้เร็วมากขึ้นจากการที่คุณไปขอพรจากองค์พญานาคนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารนะครับบอกอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นบริจาคเลือดไพ่ขึ้นเป็นไหว้ศาลหลักเมืองนะครับในเรื่องของการบริจาคเลือดนะจะหนุนนำ ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเรื่องของความรักได้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อจะขอพรนะครับคุณสามารถจะไปไหว้ศาลหลักเมือง จริงๆศาลหลักเมืองมีทุกจังหวัดนะไม่ว่าคุณจะอยู่กรุงเทพอยู่จังหวัดไหนก็ตามก็สามารถไปขอพรได้หมดเลยนะครับรวมไปถึงการที่คุณเองเมื่อขอพรแล้วนะครับ ให้ศาลหลักเมืองเป็นหลักใจนะเป็นหลักความมั่นคงนะเจอความรักที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นเจอความรักที่ ดีต่อใจสมปรารถนามากขึ้นรวมไปถึงคุณสามารถจะไปไหว้ท้าววิรูปักษ์ที่ศาลหลักเมืองได้เหมือนกันนะครับคุณก็ หันนะหันหน้าออกทางทิศตะวันตกนะครับแต่เราไปศาลหลักเมืองนะเราก็ดูซิว่าดูในเข็มทิศในโทรศัพท์ก็ได้นะว่าทิศตะวันตกอยู่ไหนนะครับก็ลองไหว้ไปทางทิศนั้นนะทิศตะวันตกแล้วขอพรกับท้าววิรูปักษ์ให้คุณได้พบเจอความรักที่ดีนะครับความรักที่เป็นคู่ครองเป็นคู่แท้ของคุณให้ดึงดูดเข้าหาคุณได้เร็ววันเร็ว ดั่งใจตัวคุณนึกได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลที่จะเสริมดวงความรักคนโสดนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลขห้า ไพ่ขึ้นเลขศูนย์นะครับ เลขห้าเสริมในเรื่องของความมั่นคงในความรักเลขศูนย์ในเรื่องของการกระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆให้คุณนำเลขห้าแล้วก็เลขศูนย์ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะหรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงความรักของคุณให้สมปรารถนาที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของโชคลาภนะครับในเรื่องของไพ่ขลังในเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสเข้ามานะชัดเจนมากแต่ว่าในเรื่องของการจะเปิดใจนะมันก็เอ่อเป็นเรื่องของใจตัวคุณต้องใช้เวลาเหมือนกันนะต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะมันมีเรื่องของความคิดที่มันยังรบกวนจิตใจตัวคุณอยู่ถึงแม้จะมีโอกาสเข้ามาหากใจไม่เปิดรับก็ มันก็ยากอ่ะมันคว้ายากเพราะว่าใจมันยังไม่พร้อมนะปรับใจให้พร้อมก่อนที่จะรับรักที่กำลังเข้ามานะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยานะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางปันไพ่สิทธิกิริยา ไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธนะครับ พลังงานพระพุทธคือการสื่อสารการเจรจานะการพูดคุยนะครับ ในเรื่องความรักมาพร้อมกับปากมาพร้อมกับคำพูดนะนั้นคุณเข้าหาคุณพบเจอนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะช่องทางที่คุณไปเจอต่อหน้าอ่าคุณไปเจอช่องทางออนไลน์คำพูด ครั้งแรกที่เจอเนี่ยสำคัญมากๆนั้นพูดในทิศทางที่ดีนะพูดในวาจาไม่ไปขวานผ่าซากไม่พูดตรงเกินไปเออบางทีบางคนแบบเออฉันเป็นคนอย่างเงี้ยก็ทำแบบนี้เลยนะ first impression นะเออการเจอครั้งแรกเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันก็ต้อง รักษาภาพลักษณ์ตัวเองเอาไว้ด้วยนะเอออย่ามันจะกลับกลายเป็นแบบไม่สนใจไม่สนโลกแล้วก็ปัดความรักออกไปเลยนะต้องระวังให้ดีต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระเกศพระเกศหมายถึงพลังงานของเซนส์นะพลังงานของเทพเทวาพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณนะครับนั้นการที่จะเลือกสรร ความรักที่เข้ามาแล้วเซนส์เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่คุณจะรู้สึกได้ว่าเออถึงเวลาแล้วที่จะเปิดใจรับรักใครสักคนหรือการที่จะมีคนเข้ามาเซนส์คุณบอกเนี่ยว่าคนเนี้ยโอเคคนเนี้ยใช่คนเนี้ยดีต่อใจตัวคุณก็เซนส์บางอย่างก็ทำให้คุณเชื่อมั่นได้ว่าความรักดีคือคนนี้แหละนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของ ไพ่ บุญญาปาฏิหาริย์ว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับกับวัดวาอารามต่างๆเทวสถานต่างๆเพื่อจะมีแสงสว่างส่องช่องทางให้เกิดโอกาสในความรักมากยิ่งขึ้นหรือในเรื่องของการเติมพลังงานความรักให้คุณสมหวังมากขึ้นลืมอดีตไปได้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงการถวายดอกไม้นะตามการเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะไปไหว้พระเออก็มีดอกไม้นะไปไหว้พระหน่อยนะเออหรือการที่คุณไปใส่บาตรก็มีดอกไม้หน่อยเออเพื่อเสริมให้คุณเจอคนที่ดีคนที่ใช่มากขึ้นนะครับเสริมให้คุณ มีพลังงานความสุขมีพลังงานความรักที่ดีสมหวังมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นกำลังใจให้นะครับ มาซิว่าไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับเจ้าชะตาบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของศิโรราบนะครับในเรื่องของความเป็นตัวของตัวคุณเนี่ยศิโรราบคือการเข้าหานะการที่คุณอย่ายึดถืออัตตาตัวตนของตัวเองจนเกินไปนะครับอย่าให้ความรักวิ่งเข้าหาคุณคุณจงวิ่งเข้าหาความรักด้วยนะครับบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเรา ถึงแม้จะเป็นแบบเป็นเสือนะเป็นราชสีห์นะเออคุณเป็นเสือเป็นราชสีห์คือบางครั้งเราก็ต้องยอมบ้างเออต้องยอมบ้างต้องเอ่อน้อมลงไปบ้างนะเพื่อที่จะ เหมือนต่างฝ่ายต่างไม่มีใครสูงกว่ากันต่างฝ่ายต่างพูดคุยกันต่างฝ่ายต่างยอมรับกันได้ต่างฝ่ายต่างให้อภัยกันได้นะครับต่างฝ่ายต่างอ่าเขา เป็นอย่างนั้นอ่ะคุณยอมได้คุณเป็นอย่างนี้เขายอมได้นะเหมือนเป็นการที่ไม่มีอัตตาตัวตนอะไรกันแต่ก็ยอมรับถึงความเป็นซึ่งกันและกันเรื่องของนิสัยเรื่องของตัวตนอะไรต่างๆมันจะได้พัฒนาต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมา คนที่คุณคุยด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็นเฮ่งเจียนะคือเขาพร้อมรับอยู่แล้วนะเขาพร้อมปรับอยู่แล้วไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสนะครับบางอย่างคุยกันได้นะเขาก็ยอมเขาพร้อมเขายอมอยู่แล้วนะครับบางสิ่งบางอย่างคุณคิดเอาเองว่าเขาไม่ยอมแน่เลยเขาไม่โอเคแน่เลยหรือว่าทำอย่างนี้ไปก็แล้วกันนะเออบางสิ่งบางอย่างก็ต้องคุยนะครับ เอามาดูซิว่าในเรื่องของไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางปันไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะครับในห้วงช่วงนี้นะเป็นไปได้นะครับก็ชวนกันไปทั้งคู่นะไหว้พระพรหมหน่อยนะให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านช่วยเหลือให้ท่าน ดลบันดาลเออในการอวยพรให้คุณเนี่ยสมหวังในความรักมากยิ่งขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณสามารถจะไปไหว้ พระพรหมนะครับที่แยกราชประสงค์นะครับเพื่อจะให้ท่านประทานพรนะเพื่อให้ท่านอวยพรให้ความรักของคุณเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับคุณสามารถจะขอพรนะท้าวเวสสุวรรณได้อีกหนึ่งองค์นะครับนะถ้ามีโอกาสนะลองไปไหว้ที่วัดจุฬานะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมีความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของไพ่ บุญญาภินิหารนะครับไพ่บอกว่าอย่างไรบ้างดูสิไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำสมาธินะการทำบุญสร้างพระนะครับถ้าคุณไปเข้าวัดทำบุญนะหรือคุณไปทำบุญแถวๆจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้นะครับคุณลองไปดูซิว่ามีวัดไหนนะทำบุญสร้างพระบ้างนะครับคุณก็ไปทำนุบำรุงนะในเรื่องของการสร้างพระก็จะหนุนนำให้คุณมีความรักที่ชัดเจนมากขึ้นรวมไปถึงการทำสมาธิการสวดมนต์เพื่อจะหนุนนำให้คุณเกิดสติเกิด ในเรื่องของพลังงานทางจิตใจที่ดียิ่งขึ้นนะแล้วก็เวลาจะพูดเวลาจะคุยเวลาจะเข้าหาคนรักนะเข้าหาคนที่คุณคุยด้วยก็ทำให้เกิดแต่ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องความรักด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ ไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรคุณนะครับเจ้าชะตาดูซิไพ่ขึ้นโหยหานะครับโหยหานี่คือการที่คุณอยากจะ ให้ความรักเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับอย่างที่แรงปรารถนาของตัวคุณเนี่ยคือถึงแม้ว่าไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของความอยากได้ความอุดมสมบูรณ์อยากได้ความรักที่มั่นคงนะความรักที่ดีเนี่ยมันเป็นความโหยหาของคุณนั้นถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะเพราะว่าสิ่งที่คุณอยากจะได้ทั้งเรื่องเงินนะครับเรื่องทรัพย์สมบัติมันก็เพราะว่าครอบครัวนั่นแหละนะมันเพราะว่าความรักนั่นแหละความรักของคู่ของคุณนั่นแหละทุกๆอย่างนะคุณมีแต่ความโหยหามีแต่ความอยากได้ แต่ก็อยู่ที่ว่าคุณจะ ทำหรือเปล่าเอ่อเต็มที่มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าเก็บสิ่งเหล่านี้ให้เป็นพลังเก็บสิ่งเหล่านี้ให้เป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันให้คุณนะสู้ต่อทำต่อให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับอ่ะดูซิว่าเราคู่ของคุณเป็นอย่างไรไพ่ขลังว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเย็นชาอืมเขาพร้อมนะเขาพร้อมที่จะสู้ไปกับคุณไพ่ขึ้นเย็นชาคือไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนเขาพร้อมที่จะ ช่วยเหลือนะเออพร้อมที่จะเอ่ออดทนและก็รอคุณได้นะครับเวลาคุณจะให้ สัญญาอะไรบางอย่างหรือทำอะไรพูดอะไรบางอย่างเขาพร้อมที่จะเต็มที่กับคุณนะพร้อมที่จะอดทนและรอกับคุณได้ในสิ่งที่คุณทำนั้นคุณไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเลยนะครับว่ากลัวว่าเขาจะไม่สบายใจกลัวว่าเขาจะรอไม่ได้เขาเต็มที่กับคุณอยู่แล้วนะครับมาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกิริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพยมนะเออพญายมนี่แหละนะคุณยึดมั่นในการทำดีนะครับการละเว้นความชั่วนะเออทำจิตใจให้ผ่องใสนะอ่าคือในเรื่องของการปรับใจตัวคุณให้ดีเนี่ยหรือว่าการทำดีต่อคู่ของคุณหรือว่าการที่คุณเองพูดในสิ่งที่ดีด้วยกันหรือพูดกันไปตรงไปตรงมานะครับและคุณก็สามารถนะเชื่อมั่นนะทุกการกระทำทุกเจตนาของตัวคุณเนี่ยล้วนแล้วหากมันเป็นสิ่งที่ดี คุณก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเพราะว่าเจตนาคุณดีอยู่แล้วผลออกมาก็ย่อมดีถึงแม้ว่าอุปสรรคจะเยอะก็ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าคุณทำในวันนี้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อมาใบสองไพ่ขึ้นในเรื่องของชูชกในเรื่องของการเนี่ยไพ่ขึ้นการเจรจาการต่อรองการพูดคุยนะครับการพูดคุยเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นนะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่ ไม่เกิดปัญหาหรือเปิดเกิดปัญหา ก็แก้ได้ด้วยการพูดคุยนะยิ่งในปี สองร้อยหกสิบแปด เป้าหมายของตัวคุณไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกอยู่แล้วนะการฟื้นคืนจากความเจ็บปวดนะดังนั้นการที่จะฟื้นคืนจากความเจ็บปวดในเรื่องความรักในอดีตสิ่งที่มันผ่านๆพ้นๆกันมาเนี่ยนะการที่จะแก้ไขจากความเจ็บปวดได้นะทางใจทางเรื่องของกายอะไรก็ตามมันเกิดจากการพูดคุยการแก้ไขปัญหาด้วยวาจาด้วยคำพูดได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่า ไพ่บุญญาภิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นการไหว้พระเก้าวัดนะครับแล้วก็การทำบุญกับผู้สูงอายุนะคุณก็ลองที่จะชวนกันไปนะไปไหว้พระทั้งเก้าวัดนะจังหวัดที่คุณอยู่ก็ได้ นะครับหรือว่าคุณอยากจะไปต่างจังหวัดก็ได้นะไปทำบุญร่วมกันนะเพื่อจะหนุนนำให้ความรักดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำบุญกับผู้สูงอายุที่มีความทุกข์มีความยากลำบากนะเรื่องของการเงินเรื่องของการดำเนินชีวิตคุณสามารถไปช่วยเหลือเกื้อกูลได้นะครับทำให้ คุณได้รับสิ่งที่เป็นพลังงานหนุนนำนะความรักดีขึ้นชีวิตดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ย เรามาดูดีกว่านะครับในเรื่องของ เลขมงคลจะเสริมความรักคนเป็นคู่ของคุณนะเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลขสี่ ไพ่ขึ้นเลขสองนะครับเลขสี่เสริมในเรื่องของคำพูดดีมากนะพูดแล้ว เข้าใจพูดแล้วไม่เกิดความทุกข์พูดแล้วไม่เกิดปัญหานะเลขสองเสริมในเรื่องของเสน่ห์ด้วยนะมันทำให้จิตใจคู่คุณอ่อนมากขึ้นดังนั้นเนี่ยสำคัญมากให้คุณนำเลขสี่เลขสองทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้ จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้เป็นการหนุนดวงความรักคนมีคู่ในเดือนมกราคมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ